11 ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผะเหวดประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามน่ายลบึงพระลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจิ้งหรีด พืชเศรษฐกิจ และแปรรูปวันทน์กมล เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 189 หมู่ที่ 14 ตำบลปอภาร อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด มีสมาชิกทั้งสิ้น 10 คน ดำเนินการผลิต แปรรูป และจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวและจิ้งหรีด อาทิ ข้าวหอมมะลิผสมผงจิ้งหรีด เวย์โปรตีนจิ้งหรีด ผงจิ้งหรีดพร้อมชง และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวอินทรีย์ จิ้งหรีดเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอด โดยจิ้งหรีด 3 ขีดจะมีโปรตีนเท่ากับเนื้อ 1 กิโลกรัม แต่แมลงนั้นย่อยง่ายกว่า นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามิน B12 มีแคลเซียมมากกว่านม มีธาตุเหล็กมากกว่าผักขม และมีกรดอะมิโนแอซิดที่จำเป็น
คุณพ่อทองคำคารวะนะคะ ก็คือที่เป็นผู้คิดค้นในเรื่องนี้ แล้วก็ร่วมกับหลังจากที่คิดได้ในการที่จะทำนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของการผสมผสาน ผงจิ้งหรีด ซึ่งเรียกว่าจิ้งหรีดพันธุ์สดิ้งเนาะเขาเรียกจิ้งหรีดพันธุ์สดิ้งจิ้งหรีดจะมีสองสายพันธุ์นะคะจิ้งหรีดจะมีสองสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ที่นิยมในตลาดที่เราเห็นทอดกินทั่วไป มีการทอดจำหน่ายเนี่ยก็คือจิ้งหรีดพันธุ์ ทองดำนะคะเป็นสีดำๆนะคะ แล้วก็อันนั้นคุณพ่อทองคำก็เลี้ยงนะคะ เหตุที่เลี้ยงก็คือว่าพันธุ์ทองดำนั้นเป็นพันธุ์ที่ยังมีต้องการในตลาดอยู่สองประโยชน์ที่สำคัญก็คือต้องการได้ มูลของจิ้งหรีดพันธุ์ทองดำนี่มาใส่เป็นปุ๋ยในนาข้าวหอมมะลิเคล็ดลับก็คือมันหอมมากข้าวหอมมะลิจะหอมมากเพราะเขตพื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นบริเวณพื้นที่ของคุณพ่อทองคำเนี่ยบริเวณนี้ไม่ใช่ที่พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้
จิ้งหรีดดำนี่คือรอบมันจะเร็วขึ้น เพราะว่ารอบการเลี้ยงนี่แค่ 35 วัน
การเลี้ยง
เราก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว
เนี่ยเขา
ปีหนึ่งมันก็ได้หลายรอบ
ใช่
เราก็ได้มูลจิ้งหรีดเร็วขึ้น แล้วก็ได้เงิน
ไปใส่
ขายจิ้งหรีดเร็วขึ้น
ได้การขายจิ้งหรีดด้วยแล้วก็ได้มูลไปใช้ประโยชน์ในการใส่ปุ๋ยแล้วก็ขายได้ด้วยนะคะถ้าเกิดมีปริมาณมาก
อ่า
ก็พิสูจน์แล้วว่า ในมูลของจิ้งหรีดใส่ในการปลูกข้าวหอมมะลิครั้งหนึ่งเนี่ยจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นผลผลิตเพิ่มขึ้นที่สำคัญก็คือดินที่ทำเนี่ยที่ใส่ปุ๋ยตรงนี้ลงไปตรวจสอบแล้วจะเป็นอินทรีย์ได้ทั้งหมดผ่านมาตรฐานอินทรีย์เลยนะคะ
เร็วขึ้นนะ
ไม่ถ้าเป็นปุ๋ยอย่างอื่นอาจจะยังไม่แน่นอนเพราะว่าการตรวจสอบในลักษณะของออร์แกนิกหรืออินทรีย์เนี่ยการจะทำ พืชหรือว่าการปลูกข้าวเนี่ยมันจะตรวจสอบละเอียดมาก
ครับ
ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านแต่กรณีเนี้ย มูลจิ้งหรีดเนี่ยพอใส่ไปผ่านเลยดินปกตินะคะดินที่เรา
ครับผ่านครับของเราข้าวของเราได้อินทรีย์3 ปีแล้ว
เพราะนั้นมันคือเป็นประโยชน์ที่ได้แล้วข้าวคุณแล้วข้าวเขาก็เพิ่มมูลค่าในการที่เรามีมาตรฐานตรงนี้ขึ้นมาอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาที่กลุ่มของคุณพ่อนะคะคุณพ่อทองคำคารวะนะคะซึ่งเป็นกลุ่มซึ่งเป็นผู้ผลิตข้าวด้วยเป็นหลักแล้วก็มาทำเรื่องจิ้งหรีดแต่จิ้งหรีดตอนนี้ที่เลี้ยงเป็นหลักก็คือเลี้ยงเพื่อทำเป็นผงจิ้งหรีดผงโปรตีนนะคะ
ทุกปี รับรอง
ซึ่งผ่านกระบวนการก็คือ คุณพ่อได้เอาจิ้งหรีดเนี่ยเข้าสู่ หน่วยงานวิจัยนะคะหน่วยงานวิจัยของสถาบันอาหารวิจัยออกมาแล้วว่ามันมีโปรตีนจริงๆมีโปรตีนสูงนะคะเทียบเท่ากับโปรตีนของไก่2เท่าเป็น3เท่าเป็น4เท่าของงูเนื้อวัวด้วยซ้ำไปนะคะเนื้อโคด้วยซ้ำไปเพราะนั้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นโปรตีนที่มีไฟเบอร์ ด้วย มีกลิ่นเหมือนเครื่องดื่มบำรุงเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพทั่วไปนะคะ กลิ่นอ่อนๆนะคะ กลิ่นหอมนิดนึงเพราะว่ามันเป็น โปรตีนจากสัตว์แล้วก็สัตว์ปีกนะคะมันก็เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ รสชาติอร่อยมากรสชาติมันออกหวานๆนิดนึงไม่เค็มนะคะรสชาติกลมกล่อมถูกปากผู้สูงอายุมากถ้าอย่างนี้แล้วก็คนที่ชอบรับประทานอาหารรสจืดแล้วก็ที่เป็นประโยชน์นะคะอันนี้เป็นประโยชน์มากนะคะ แล้วก็เวลาอุ่นน่าจะสบายท้องนะคะรับประทานตัวนี้โปรตีนสูงมากแล้วก็จะได้ทั้งโปรตีนทั้งไฟเบอร์จากตัวจิ้งหรีดแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราเอาผสมกับข้าวหอมมะลิซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะเป็นผสมกับข้าวหอมมะลิของ ทุ่งนาร้องไห้เนี่ยก็คือข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ดเดี๋ยวเราจะพา ท่านผู้ชมไปดูตรงที่เลี้ยงฟาร์มที่เลี้ยงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ต้นทุนถ้ายังไม่มีอะไรเลยรับ จากศูนย์เลยก็คือเริ่มตั้งแต่ทำกล่องนะครับทำกล่องหรือซื้อเป็นกล่องมาแล้วก็มีถาดไข่แล้วก็
อุปกรณ์
อุปกรณ์วางให้อาหารให้น้ำ
ค่ะ
ไข่ แล้วก็อาหารพร้อมเลี้ยงทั้งหมดเบ็ดเสร็จเลยพร้อมขาย อยู่ที่ 4,500 บาท
4,500 บาทต่อกล่องนี้ใช่ไหมคะต่อแต่ละ
ครับต่อกล่อง
อ่า
แล้วตัวนี้ถ้าต่อกล่องเนี่ยถ้าขายมันจะอยู่ที่ประมาณ 20 กิโล เดี๋ยวนี้คือขายส่งกันที่โลละ 100ก็เท่ากับ
ค่ะ
2,000 นะครับ
อ่า
นี่คือรายได้นะครับ
20 กิโลต่อรอบนะคะรอบหนึ่ง
ครับต่อรอบครับ เสร็จแล้ว ต้นทุนต่อไปจะไม่มีคือ รอบที่สองปั๊บเราจะวางไข่เอง เราไข่เราไม่ได้ซื้อนะครับอุปกรณ์เราไม่ได้ซื้อทุกอย่างไม่ได้ซื้อแล้วนะครับ จะซื้อแต่หัวอาหารนะครับหัวอาหารใช้หัวอาหาร2 กระสอบต่อรอบนะครับ หัวอาหารขนาดนี้ก็คือ450 2 กระสอบคือ900 บาท
ค่ะ
นี่คือต้นทุน
หัวอาหาร20 กิโลต่อกระสอบนะคะ
ครับ น้ำแล้วก็พวก ค่าแรงงานก็คิดเอานะครับก็อยู่ที่ประมาณ
ค่าแรงงานกิโล
1,200 คิดแล้วพอรอบที่สองรอบต่อไปอ่ะเราจะมีต้นทุนอยู่ที่ 1,200 หรือไม่เกิน 1,300 บาท แต่เราขายได้ 2,000 นั่นคือกำไรต่อบ่อคือ700นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะมาบวกลบว่า ต้นทุนลงครั้งแรกคือ 4,500 ก็คิดเอาว่ากี่รอบเราจะได้ต้นทุนทั้งหมด
ค่ะ ถ้าเกิดเรา ค่ะค่ะโอเค
ลบประมาณนี้ครับ
เข้าใจค่ะ
ตัวนี้
ก็ถ้าเกิดทำหลายบ่อทำอย่างนี้มันก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นมาต้นทุนมันอาจรอบแรกมันก็จะต้องการทำรอบแรกมันก็จะค่อนข้างจะลงทุนอยู่แต่ว่าต่อไปก็คือเก็บกำไรอย่างเดียว
ครับ
นะคะเก็บกำไรอย่างเดียวถ้าเราเลี้ยง
อุปสรรคของจิ้งหรีดนี่ส่วนมากก็คือความ
อ่อน
อ่อนไหวนะครับคือโดนควันโดนกลิ่นสารเคมีนี่ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ความสะอาดเป็นหลักความสะอาด ต้องที่หนึ่งมาที่หนึ่งเลยครับในการเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็น้ำห้ามขาด
อืม
อาหารห้ามขาด อย่างนี้ตัวเมีย
ตัวเมียลักษณะสำคัญก็คือปีกมันจะเป็นเรียบๆถูกไหมคะ
ปีกเรียบนะถ้าตัวผู้จะแบบนี้
ตัวผู้จะเป็นปีกมันจะเป็นหยักๆเนาะเป็นหยิกๆหยิกๆ
ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ครับมันจะอยากแล้วก็จะเป็นตัวเล็กกว่านะครับ
นี่ไม่ได้เห็นเต็มตัว
นี่ ก็สังเกต
นี่ตัวเต็มวัยนะคะพร้อมที่จะขายได้เลยนะคะ
ครับ
คือไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะใช้ขุยมะพร้าว ใส่น้ำพอหมาดๆนะครับ
มาดูค่ะ
แล้วเราก็มาวางไว้ในบ่อเลยนะครับวางแล้วมันก็จะ
อืม ขึ้นมาไข่
เข้ามาไข่ขึ้นมาไข่ใส่ พอกะว่าตัวนี้คือวางผมวางไว้ที่2
กี่วันคะ
คืนกับ1 วันนะครับ
อืม
นี่ครับเห็นไหม ไข่มันจะอยู่ข้างในมันจะมีเข็มที่ตูดมันนะ
อ๋อสีขาวๆใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ มันจะมีเข็มแทงไข่ ที่เราก็ ปิดแล้วเราก็จะเอาไปทำการบ่มฟัก
คือ
ที่5 วัน คือฟักไข่
เข้าในเหมือน
อมที่อุณหภูมิ
เหมือนเครื่องฟักไข่
ครับเอาไป อบที่อุณหภูมิที่30 องศา5 วัน
30 องศา5 วันมา
เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกมาจากตู้เอามาวางไว้เตรียมไว้ที่บ่อเลย
อืม
อีก3 วันจะออกเป็นตัว
อืม
จะเป็นตัวออกมาเลย
นี่
ขั้นตอนง่ายๆ
คือข้อดีไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ใหม่ไม่ต้องไปซื้อที่พันธุ์ใหม่แล้วก็ใช้วิธีการ
ครับ
ฟักไข่เองเก็บไข่เองฟักไข่เองอันนี้คือประโยชน์ที่ได้เราไม่ต้องเที่ยวซื้อเป็นรอบเป็นรอบเนาะ
ครับ ครับส่วนว่า
ลดต้นทุน
เอาแต่ตัวนี้แล้วมันจะเลือดชิด น้อยมาก
อืม
ถ้าประมาณปีหนึ่งอ่ะที่6-7 รอบนี่ครับคือตัวยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็เอาจากบ่ออื่นหรือบ่อ
ใช้ได้ อ๋อ เปลี่ยนพันธุ์
ข้างเคียงเรามีจากสมาชิกเอามาผสมกันเปลี่ยนไข่กันของเรา2
มาเริ่มต้นใหม่
ขัน
ของใหม่
ของเขาของขัน
ของขัน
มาลงบ่อนี้ใช้4 ขันต่อบ่อ
อืม ค่ะ
พอมันออกมาตัวนี้มันจะผสมพันธุ์แล้วจะได้เลือกใหม่เลย